ครับก็วันนี้นะครับเราก็ทดสอบนะครับ เราจะมีไมค์เก็บเสียงนะครับเก็บเสียงทั้ง 2 ตัวก็จะเป็น ตัว Shure นะครับ <coughs> Beta 58A นะครับแล้วก็ Audio Technica นะครับในส่วนของ มิกเซอร์นะครับเราจะใช้เป็นของ Samson นะครับ <coughs> เป็น mixer dynamic นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเขาเรียกว่า ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมพยายามที่จะ ใช้เสียงดิบๆที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับในการร้องเพลงนะครับในส่วนของการตกแต่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย ใช้ GarageBand นะครับในการ ตัดแต่งนะครับ คือทำตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นแค่ ความสุขเล็กๆนะครับคือมันเอาไว้ relax เรานะครับ แต่ก็ เริ่มรู้สึกว่าจะไม่ใช่ relax แล้วนะครับรู้สึกว่าเครียดนะครับ อ่ะนะครับ ตัวนี้ไปเก็บเสียงไกลๆดีกว่า ถึงจะบอกนะครับ เมื่อก่อน ไม่เคยจะเข้าใจ